เห็นอัยการดาวนะครับให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่า รูปนะครับที่สสเต้นะครับรูปหัวกะโหลกที่สสเต้เนี่ย เอาออกมาเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับสำนวนคดีโอเคครับไม่ได้มีผลกระทบก็ไม่มีผลกระทบแต่ผมอยากจะสอบถามสักนิดนึงนะครับอัยการดาวบอกว่านะครับ ข้อมูลนะที่บอกว่าเป็นรูปกะโหลกของน้องนะไม่แน่ใจว่ามีแหล่งที่มาที่ไปหรือเปล่าแสดงว่าอันนี้ผมคิดเองนะแสดงว่า รูปชุดนี้นะครับ รูปชุดนี้รูปกะโหลกชุดนี้ ไม่ได้อยู่ในสำนวนคดีแน่นอน ทำไมถึงไม่ได้อยู่ในสำนวนคดีเพราะถ้าอยู่ในสำนวนคดี นะ อัยการดาวต้องรู้ว่ารูปอันเนี้ยเป็นกะโหลกของน้องแตงโมจริงหรือไม่จริง เพราะอะไรครับเพราะรูปนี้ผมยืนยันและก็บอกแล้วไงว่าครับว่าออกจาก หน่วยงานราชการของรัฐมีการเซ็นมีการประทับตารับรองมีการลายเซ็นของคณะกรรมการด้วย ถ้าเกิดว่า อัยการดาวเห็นในสำนวนทั้งหมดเห็นในสำนวนทั้งหมดก่อนนะก็ต้องจำได้ ว่าอันเนี้ย เป็นภาพหัวกะโหลกที่อยู่ในสำนวน เพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันว่ามันอยู่ในสำนวนแล้วนะ แต่ถ้าอยู่ในสำนวนแล้ว ทำไมถึงไม่เห็นข้อพิรุธหรือข้อแตกต่างอันนี้ก็ว่ากันไปถูกต้องไหม แต่ที่อัยการดาวให้สัมภาษณ์เหมือนประมาณว่าไม่แน่ใจว่ารูปนั้นเป็นของน้องแตงโมหรือเปล่า ต้องสืบหาก่อนว่ามีที่มาที่ไปหรือเปล่าแสดงชัดเจนว่า <coughs> รูปชุดนี้นะครับแสดงชัดเจนว่ารูปชุดนี้ ต้องไม่ได้อยู่ในสำนวน เพราะถ้าอยู่ในสำนวนทำไมอัยการดาวถึงจำไม่ได้ ว่ามีรูปชุดนี้อยู่ในสำนวน ถูกต้องไหม เพราะถ้าบอกว่ารูปชุดนี้อยู่ในสำนวนอัยการดาวก็ต้องจำได้เพราะอัยการดาวเป็นคนตรวจสำนวนเมื่ออยู่ในสำนวนเสร็จอัยการดาวก็ต้องบอกว่าอ๋อรูปชุดนี้อยู่ในสำนวนแล้วได้ส่งข้อมูลเอาไว้เพื่อดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วในข้อมูลแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้อันนี้ก็โอเคเข้าใจได้ แต่การที่อัยการดาวให้สัมภาษณ์ว่าไม่แน่ใจว่ารูปชุดนี้นะครับมีที่มาที่ไปหรือเปล่าและเป็นคนนอกอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวซึ่งแสดงว่า รูปชุดนี้ต้องไม่อยู่ในสำนวนเพราะถ้าอยู่ในสำนวนอัยการดาวต้องเห็นอย่างที่ผมบอก และถ้ารูปชุดนี้อยู่ในสำนวนจริง อัยการดาวไม่สงสัยประเด็นตรงนี้เหรอหรือว่ายังไงแต่อัยการดาวก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าประเด็นที่ประชาชนสงสัยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสำนวนหมด นะเอาไว้ในสำนวนหมดเอาไว้สู้กันในศาล แต่ประเด็นที่ ประชาชนสงสัยทั้งหมด มันยังไปได้แค่ประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเท่านั้นแหละครับคุณอัยการ อันนี้ผมสอบถามจากใจเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่านี่แหละครับสิ่งที่อัยการมาให้สัมภาษณ์วันนี้ ชัดเจนแล้วว่าข้อมูลชุดนี้ ไม่ได้อยู่ในสำนวน เพราะถ้าอยู่ในสำนวน อัยการดาวต้องจำได้ว่ารูปชุดนี้อยู่ในสำนวน อย่างที่ผมบอกว่ารูปชุดนี้ที่สสเต้เอาออกมานะครับ เป็นนะครับยืนยันนะครับว่าเป็นกระโหลกของน้องนะถ้าเจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้สร้างหลักฐานเท็จ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่สร้างหลักฐานเท็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เอกสารชุดนี้บอกได้เลยครับว่าออกมาจากหน่วยงานราชการมีตาประทับของหน่วยงานมีการเซ็นรับรองและมีข้อมูลอย่างชัดเจนและยืนยันว่าเป็นของน้องแน่นอน นอกเสียจากอย่างเดียวก็คือว่าเจ้าหน้าที่ทำข้อมูลเท็จประทับตานะครับหน่วยงานเท็จด้วย มันถึงจะเป็นข้อมูลเท็จแต่ถ้าเป็นข้อมูลจริง คำถามคือ ทำไมถึงไม่อยู่ในสำนวนเพราะถ้าอยู่ในสำนวน อัยการดาวต้องจำได้สิ ทำไมอัยการดาวถึงจำ ชุดนี้ไม่ได้ถึงได้บอกว่า ไม่แน่ใจ ต้องตรวจสอบก่อนต้องตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปว่าเพราะว่าถ้าอยู่ในสำนวนไม่จำเป็นต้องตรวจสอบเลยเพราะมันมีชัดเจนอยู่แล้วแหล่งที่มาที่ไปมันคือที่ไหน นี่แหละครับที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้